พบกันอีกครั้งนะครับในช่วงของ HE SAID นะครับ วันนี้ธีมประจำสัปดาห์ก็คือดัสติน จอห์นสันนะครับพูดถึง DJ หลายๆคนคงนึกถึง shot drive นะครับการตี driver การตีไกลเทคนิคทำยังไง ถ้าเตรียมดูเพื่อการตีไกล ผมบอกเลยว่าเทปนี้ผมทำให้ท่านผิดหวังแน่นอน นะครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนนะครับจะไม่รู้ พูดถึงดัสตินจะนึกถึงตีไกลถูกไหมครับ แต่เมื่อปีฤดูกาล 2020 เนี่ย Putting Average ของดัสติน จอห์นสันก็คือ 1.704 นั่นคืออันดับ 3 ของ PGA ทัวร์นะครับ หมายความว่านอกจากดัสติน จอห์นสันจะมี power game ที่ดีแล้ว เขายังมี putting game ที่ดีด้วย นะครับ ถ้าท่านผู้ชมเคยสังเกตและชมถ่ายทอดสด จะเห็น DJ นะครับ มีช่วง pre-shot routine นะครับ มีการทำท่านี้ นะครับในช่วง ก่อนการพัต อันเนี้ยนะครับคือแบบฝึกหัด การพัตของดัสติน จอห์นสันซึ่ง ใช้เป็นแบบฝึกหัดฝึก แล้วติดมาอยู่ในช่วงของ pre-shot routine ด้วย สิ่งที่ดัสตินทำคืออะไรและมีประโยชน์อย่างไรนะครับ ดัสติน จอห์นสันนั้นจะพยายามเอามือซ้ายนะครับ มาจับไว้ที่ ต้นแขนขวา นะครับ เพื่อให้ต้นแขนขวานั้นนะครับ ติดอยู่กับตัวตลอดเวลา นะครับ ข้อดีก็คือนะครับจะช่วย อยู่ 2 เรื่องหลักๆนะครับ1นะครับก็คือการ ปิดพัตเตอร์ นะครับ เพราะว่าเมื่อศอกเราหลุดออกจากตัวนะครับสังเกตนะครับ หลุดออกจากตัวนะครับ หน้าไม้จะปิดทันที นะครับ มันจะเหมือนลดอาการตบ นะครับ อาการดึง ของหน้าไม้ที่ทำให้ลูกนั้นออกไปทางด้านซ้ายมือนะครับ และประการที่2นะครับ การที่ศอกขวาติดอยู่กับลำตัวนะครับ จะทำให้มุมเข้านะครับ เป็นมุมที่เสยขึ้น นะครับ เพราะถ้าออก จากตัวเมื่อไหร่ มุมจะเหมือนเป็นแกมุมที่กดลงนะครับ เมื่อเป็นมุมที่กดลงลูกก็จะเริ่มถูกอัดลงบนดินแล้วก็เด้งเด้งเด้งไม่เกาะลาย นะครับนั้นการที่นะครับศอกขวาเราแนบอยู่กับตัวตลอดเวลาตลอดการพัตนะครับ จะช่วยให้มุมเข้านั้นเป็นมุมที่ถูกต้อง และช่วยลดอาการตบของหน้าไม้นะครับ ซึ่งอันนี้แหละครับที่ DJ นำมาเป็นแบบฝึกหัด แล้วติดมาเป็น pre-shot routine ของเขาด้วย ถ้าท่านผู้ชมมีปัญหานะครับ พัตแล้วตบซ้ายนะพัตแล้วตบซ้ายลูกเด้งดุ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 ้ง นะครับ ลองเอา drill นี้ของดัสติน จอห์นสันไปประยุกต์ใช้นะครับ น่าจะช่วยลดอาการตบของท่านได้อย่างแน่นอน วันนี้ก็ขอขอบคุณเลควูดนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำแล้วพบกับผมกับช่วง HE SAID ในคราวหน้าครับ